อืมอือหือ อือ สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันอีกแล้วครับผมกับช่องหนุ่มน่ามนคนอีสานพากินพาเที่ยวครับพี่น้องมื้อนี้เมนูหลังเลิกงานคือเก่าครับพี่น้อง กุ้งโคโยตีกุ้งเต้นพี่น้องแซ่บแซ่บ เว้ามาแล้วน้ำลาย แตกพี่น้องบ่ต้องเว้าอย่างหลายนะพี่น้องเนาะอื้อหือ มามามาพี่น้องมา จะคำมาเด้อมาเด้อพี่น้อง อื้อหือพี่น้อง อื้อหือเด็ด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 พี่น้อง อื้อหือพี่น้องเอ้ย อืม อื้อหือ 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 อืม อื้อหือ อื้อหือ อืม อื้อหือ อืม อืม มาพี่น้องมา อื้อหือ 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 อืม อืม ใหม่ๆได้พี่น้องกุ้ง อื้อหือ อืม อืม อื้อหือ อืม อื้อหือ สุดยอด อื้อหือ อื้อหือ อืม อื้อหือ อืม อื้อหือ อื้อหือ เผ็ดได้ใจไหมน้อง อื้อหือ แซ่บนัว อื้อหือ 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 อืม อื้อหือ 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 อืม อืม เผ็ด โอ้ อื้อหือ อืม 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 สุดยอด อืมพี่น้องเลย อื้อหือ อืม อืมเผ็ด อื้อหือ อืม อื้อหือ อื้อหือ อืม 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 อื้อหือ อื้อหือ อืม สำหรับมื้อนี้ผมก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหนุ่มน่ามนคนอีสานพากินพาเที่ยวนำแหน่เด้อครับเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานในการทำคลิปต่อๆไปนำแหน่เด้อครับสำหรับมื้อนี้เมนูหลังเลิกงานเอาไว้ส่ำนี้เด้อครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าเมนูหลังเลิกงานเด้อครับ